สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังจะพา ท่านผู้ชมที่น่ารักนะคะ มาดูที่ที่สวยที่สุดในพังโคนเรากำลังแบ่งล็อกไว้ เพื่อที่จะให้คนมาซื้อ ตอนนี้มีโครงการนะคะ บ้านล้านหลังเฟสที่สามแล้ว นะคะ กู้ได้ไม่เกินหนึ่งล้านห้าสามารถซื้อที่แปลงนี้แล้วก็กู้ได้เลย ค่ะ เชิญนะคะ ตามมาตามมามาดูที่ เราจะเห็นบรรยากาศรอบๆที่นะคะ สวยมาก ที่แปลงนี้ ห้าไร่นะคะ ห้าไร่สี่สิบสี่ตารางวา มีถนนรอบ ถนนกว้างหกเมตร ทั้งหมด ที่ที่ของเรานะคะ จะเริ่มต้นจาก ที่มองเห็นนะคะ อันนี้คือเสา เสาที่บอกเขตการเริ่มต้นของที่เรานะคะ แล้วก็จะเป็น ดินที่ถม ทั้งหมดห้าไร่ แปลงนี้นะคะ ติดกับลำห้วย ตรงท้ายค่ะ แล้วก็รอบๆบรรยากาศแถบนี้นะคะ จะเป็นบ้านข้าบดีกับข้าราชการข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ถ้าสมมุติว่าแปลงนี้ท่านสนใจนะคะ คุณผู้ชมที่น่ารักสนใจ สามารถแยกซื้อได้ เพราะว่า ทั้งหมดมีสี่แปลง แปลงหนึ่งจะมี หนึ่งไร่ แปลงหนึ่งจะมีไร่สองสองงาน อีกแปลงหนึ่งก็จะมี ไร่กับหนึ่งงาน และอีกแปลงหนึ่ง ก็จะมี สามงานเก้าสิบหกตารางวา แต่ละแปลงสามารถที่จะไปทำโครงการขนาดเล็กนะคะ ได้เลยแปลงละ แปลงหนึ่งสามารถแยกได้เป็นเก้าแปลงตามที่ ตามที่กฎหมายอนุญาตนะคะ แต่ ไม่ต้องทำโครงการขนาดใหญ่ก็ได้ หรือจะซื้อเพื่อที่จะทำโครงการขนาดใหญ่ ได้ยิ่งดี เพราะว่าสามารถ สามารถมีที่ระบายน้ำลงไปที่ลำห้วยอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะพา คุณผู้ชมที่น่ารักเข้าไปในพื้นที่แล้วนะคะ เห็นไหมบรรยากาศสวยนะคะ บรรยากาศสวยและบรรยากาศก็ดี ดินตรงนี้นะคะ เราถมปีที่แล้ว อัดแน่นเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าผ่านฝนมาหลายรอบ เชิญนะคะ เชิญเชิญตามมาตามมาเรื่อยๆ ที่จะยาวนะคะ ที่จะยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสุดลูกหูลูกตา พร้อมที่จะทำเป็นล็อกล็อกล็อกได้อย่างสวยงามเลยนะคะ ทุก ทุกตารางเมตรตารางวาของที่จะติดถนนได้สวยงามมาก เชิญมองเข้าไปนะคะ จากถนนสามารถมองเห็นป้ายที่ว่าติด ติดว่าขายนะคะ